สวัสดีค่ะเกดค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
พวกเราคือนักกำหนดอาหาร
นักกำหนด
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะฝ้าย
วันนี้นะคะเราก็จะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารที่มีโซเดียมกันค่ะพี่เกด
จากบทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าโซเดียมมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมนะคะ จากร้านสะดวกซื้อกันค่ะ
ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
เราจะแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือสีเขียวคืออะไรนะคะพี่เกด
ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภคค่ะ
ค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ คือกลุ่มสีเหลืองค่ะ ก็คือมีโซเดียม หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
และสุดท้ายนะคะ กลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มอาหารที่มีโซเดียมมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปนั่นเองค่ะ
และเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละผลิตภัณฑ์เลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวนี้นะคะ เป็นข้าวผัดปูนะคะ ตัวนี้โซเดียมอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะโอ้ไปตรงนี้เลยค่ะ
สูงมากเลยนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ ตะกร้าสีแดงนะคะ
ค่ะ
ชิ้นต่อไปค่ะ ฝ้ายขอเป็นน้ำอัดลมนะคะ สูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ โซเดียมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งน้อยกว่า หนึ่งร้อย เนาะ เราก็จะย้ายไปให้ที่ตะกร้าพี่เกดนะคะ
ค่ะ มาเลยสีเขียว ต่อไปนะคะ เอาอะไรดีนะ เอานี้ละกันนะคะ เป็นตัวแครกเกอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งกล่องเนี่ยโซเดียมทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ แต่จะต้องแบ่งกินทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อครั้งแล้วนะคะ ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มระดับตรงกลางนะคะ สีเหลืองค่ะ
และชิ้นต่อไปของฝ้ายนะคะ จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ รสหมูสับต้มยำค่ะ โซเดียมของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมค่ะ ก็อยู่ตะกร้าเราเหมือนเดิมนะคะ
สูง
สีแดงนะคะ
อ่า ต่อไปนะคะ เราได้ตัวที่เป็นถั่วลันเตาอบเกลือนะคะ อันนี้อบเกลือด้วย โซเดียมนะคะ ต่อหนึ่งหน่วยนะคะ จะอยู่ที่โอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ จะอยู่ที่ตรงกลางนะคะ
โอเคเลยค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ น้ำมะพร้าวแท้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีโซเดียมอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะคะ เชิญพี่เกดค่ะ
เชิญค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น คุกกี้สอดไส้ครีมนะคะ ตัวนี้เนี่ยหนึ่งห่อนะคะ เขาให้กินทั้งหมด สี่จุดห้า ครั้ง ซึ่งทั้งหมดทั้งห่อเนี่ยโซเดียมเขาบอกว่าอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งพอหารเสร็จสรรพแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงกลางนั่นเองค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ สูตรเข้มข้นเลยค่ะ โซเดียมต่อ หนึ่งซองนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิกรัมค่ะ ก็ยังอยู่ตะกร้าฝ้ายเหมือนเดิมนะคะ
อยู่ที่เดิมต่อไป ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเกี๊ยวกุ้งสับนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอันที่โอ้โซเดียมเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีโซเดียมถึง หกร้อยหกสิบ นะคะ ไปอยู่ตะกร้าสีแดงเลยนะคะ
ได้เลยค่ะตะกร้าสีแดงค่ะ และสุดท้ายนะคะของฝ้ายค่ะจะเป็นปลากระป๋องนะคะปลาแมคเคอเรลสูตรทอดแล้วก็ราดพริกด้วยนะคะ โซเดียมของเขานะคะก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็เป็นตะกร้าฝ้ายเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อันนี้เรายังไม่หมดค่ะ เรามี
พี่เกดยังเหลือ
สาหร่ายทอดนะคะ ตัวนี้โซเดียมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็จะอยู่ตะกร้าเดิม และสุดท้ายอีกนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น ขนมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นแท่งอบกรอบนะคะ โซเดียมจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ เพราะฉะนั้นก็จะไปอยู่ตรงปานกลางนะคะ สีเหลืองนั่นเอง โอเค ครบถ้วน
เรียบร้อยนะคะและตอนนี้เราก็ได้ครบทั้งสามตะกร้าแล้วนะคะ
นะคะ
เริ่มตั้งแต่สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การดูโซเดียมในฉลากอาหารชนิดต่างๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อย่าลืมนะคะ เราต้องดูฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนเลือกซื้อนะคะ เพื่อไม่ให้เราได้รับโซเดียมมากจนเกินไปค่ะ
เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ การเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหัวใจ และหลอดเลือดค่ะ
สุดท้ายทุกท่านอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ